สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เรามีเรื่องใกล้ตัวคนใช้แอปเรียกรถมาคุยกันค่ะ โดยเฉพาะพี่ๆ partner ผู้ขับขี่เนี่ยน่าจะสนใจเป็นพิเศษ
ครับผม เรื่องของระบบนำทางหรือ จี พี เอส เนี่ยนะครับ แต่เป็นตัวที่อยู่ในแอป Grab เลย ที่เรียกว่า Grab Navigation
ใช่ค่ะ ปกติเวลาเราขับรถอาจจะต้องเปิดแอปแผนที่แยกเนาะ แต่นี่คือรวมมาให้ในแอปเดียวเลย วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันค่ะ อิงจากข้อมูลที่ทาง Grab Academy Clinic เขาให้ข้อมูลกับ partner โดยตรงเลย
ครับ เราจะมาดูกันว่าเจ้า Grab Navigation เนี่ยมันคืออะไร หน้าตาเป็นยังไง มีฟีเจอร์อะไรเด่นๆบ้าง แล้วมันมีประโยชน์กับคนขับยังไง
แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือเรื่องการให้คนขับช่วยรายงานข้อผิดพลาดของแผนที่ได้ด้วย อันนี้ต้องคุยกันยาว ๆ เลยค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มกันที่ตัว Grab Navigation ก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ หลัก ๆ เลยคืออะไรคะ
คือแนวคิดหลักๆ เลยก็คือเป็นระบบนำทางที่อยู่ในแอป Grab เลยครับทำให้ partner เนี่ยไม่ต้องสลับแอปไปมาเวลารับงานแล้วต้องนำทาง
อ๋อ อันนี้แก้ปัญหาได้ตรงจุดเลยนะคะ ลดความยุ่งยากไปได้เยอะเลย
แล้วบนหน้าจอมันมีอะไรให้ดูบ้างคะ ก็จะมีข้อมูลนำทางพื้นฐานครบครับ พวกเอ่อลูกศรบอกทาง ชื่อถนน ระยะทางที่จะถึงจุดเลี้ยวถัดไปอะไรพวกนี้
อืมอืม
แล้วก็มีบอกความเร็วปัจจุบันที่เราขับอยู่ด้วยครับ
อ่า มีบอกความเร็วด้วย แล้วเห็นว่ามีแจ้งเตือนความเร็วด้วยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจ
ใช่ครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เขาใส่มาเพื่อช่วยเรื่องความปลอดภัย คือมันจะแสดงความเร็วสูงสุดที่กฎหมายกำหนดในเส้นทางนั้น
อ๋อ เช่นถนนเส้นนี้ห้ามเกิน หกสิบ ก็จะขึ้นบอกไว้
ๆ ประมาณนั้นครับ หรือถ้าเราขับเร็วเกินกำหนด เช่นเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บนทางด่วน มันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมา อาจจะเป็นสีแดงหรือมีสัญลักษณ์บอก
โห ดีจังเลยค่ะ ช่วยเตือนสติได้เหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม นอกจากนี้ก็มีข้อมูลเสริมอื่นๆอีก อย่างเช่น แจ้งเตือนว่าข้างหน้ามีถนนปิด หรือมีกล้องจับความเร็ว
มีบอกกล้องด้วย อันนี้พี่ๆ คนขับน่าจะชอบนะคะ
ครับผม แล้วก็มีแสดงจุดหมายปลายทางชัดเจน มีปุ่มให้กดเปิดหรือปิดเสียงนำทางได้ แล้วก็แน่นอนดูสภาพจราจรแบบเรียลไทม์ได้ด้วย ว่าเป็นสีอะไร เขียวเหลืองแดง
ครบเลยนะคะเนี่ย สรุปก็คือทั้งสะดวกไม่ต้องสลับแอป ข้อมูลก็ครบถ้วน แถมมีฟีเจอร์ช่วยเรื่องความปลอดภัยอีก
ใช่เลยครับ หลักๆ ก็คือเน้นให้ partner ใช้งานได้ง่ายที่สุด และก็ปลอดภัยที่สุด
การตั้งค่าให้มาใช้ Grab Navigation นี่ยากไหมคะ เผื่อใครอยากลองเปลี่ยนมาใช้
ไม่ยากเลยครับ ง่ายมาก ๆ เข้าไปที่เมนูในแอป Grab นะครับ แล้วก็ไปที่บัญชี ตั้งค่าระบบนำทาง แล้วก็เลือก Grab Navigation แค่นี้เลยครับ
อ๋อ แค่ไม่กี่คลิกเอง
ครับ พอรับงานแล้วกดปุ่มเดินทางไปยัง ระบบมันก็จะใช้ Grab Navigation นำทางให้เลยอัตโนมัติ
โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องไฮไลท์ที่เกริ่นไว้ตอนแรก เรื่องการรายงานข้อผิดพลาดของแผนที่ อันนี้แบบว่าน่าสนใจมากที่ให้ผู้ใช้มีส่วนร่วมได้ขนาดนี้
ใช่ครับ อันนี้เป็นนกลไกที่ผมว่าฉลาดเลย คือให้คนที่ใช้ถนนจริง ๆ เนี่ยช่วยกันอัปเดตข้อมูลแผนที่ให้มันถูกต้องแม่นยำอยู่เสมอ
เหมือนเป็น crowdsourcing ข้อมูลแผนที่เลยนะคะ แล้วขั้นตอนการรายงานต้องทำยังไงบ้างคะ
เขาจะมี คิว อาร์ code ให้สแกนครับ พอสแกนแล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ของเรา
ต้องใช้ Gmail เนาะ
ครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดปัญหาที่เจอ เช่น แอปมันนำทางผิด ให้กลับรถทั้งที่เลี้ยวได้ หรือหมุดปักไม่ตรง
อ๋อ พวกหมุดชื่อสถานที่ผิดหรือตำแหน่งคลาดเคลื่อน
ใช่ครับ หรือแบบข้อมูลจราจรไม่ตรงเลย ถนนโล่งมาก แต่ในแอปขึ้นสีแดงรถติดหนัก อะไรแบบเนี้ยก็รายงานได้
เข้าใจละ แล้วก็ต้องใส่หมายเลขการจอง Booking ไอ ดี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อใช้อ้างอิง แล้วก็สำคัญคือต้องอัปโหลดรูปภาพปัญหาประกอบด้วย
รูปภาพนี้ต้องเป็นภาพจากไหนคะ
ถ่ายจากหน้าจอ Grab Navigation เลย
ถ้าปัญหาเกิดในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ย
ใช่ครับ เขาขอเป็นภาพแคปหน้าจอจาก Grab Navigation ที่แสดงปัญหานั้นๆ
เอ้าแล้วถ้าอยู่ต่างจังหวัดล่ะคะ
ถ้าเป็นต่างจังหวัด เขาอนุโลมให้ใช้ภาพจากแอปนำทางอื่น ๆ ได้ครับ ที่มันแสดงให้เห็นว่า เออ เส้นทางนี้มันผิดนะ หรือข้อมูลตรงนี้มันไม่ถูกต้อง
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วก็เห็นว่ามีค่าตอบแทนเล็กๆ น้อยๆ ให้ด้วย ถ้าปัญหาที่รายงานไปมันถูกต้องแล้วเขาเอาไปแก้ไขแล้ว
ครับผม ถ้าปัญหาที่เราแจ้งไปเนี่ยได้รับการตรวจสอบและแก้ไขในระบบแผนที่ของ Grab แล้ว ผู้รายงานก็จะได้รับค่าตอบแทน สาม บาทต่อ หนึ่งปัญหาที่แจ้งไปครับ
สาม บาท อาจจะดูไม่เยอะ แต่ก็ถือเป็นกำลังใจเนาะคะ แล้วก็ช่วยให้ข้อมูลมันดีขึ้นจริง
ใช่ครับ มองว่าเป็นเหมือนการช่วยกันมากกว่า แล้วพอหลาย ๆ คนช่วยกัน ข้อมูลมันก็จะอัปเดตเร็วขึ้น แม่นยำขึ้นมากครับ
ๆ มีตัวอย่างปัญหาที่คนรายงานกันบ่อยๆไหมคะ นอกจากเรื่องเส้นทางผิดหรือหมุดผิด
ก็มีครับ เช่นบางทีแอปมันค้างไปเลย ไม่มีเส้นนำทางขึ้นมา หรืออยู่ดีๆ ก็แสดงผลเป็น Google Maps แทน หรือขึ้นข้อความ Error แปลก
อ๋อ พวกปัญหาทางเทคนิคของตัวแอปเองก็รายงานได้
ๆ ครับ หรือเจอบ่อยๆ ก็คือนำทางเข้าซอยตัน เข้าถนนส่วนบุคคล หรือทางที่มันไม่มีอยู่จริง หรือทางปิดไปแล้ว แบบนี้ก็แจ้งได้หมดเลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าแจ้งไปแล้วอยากจะตามเรื่อง หรือว่า เอ๊ะทำไมยังไม่ได้ค่าตอบแทนทำยังไงคะ
เขาก็มีช่องทางให้ติดตามครับ มี คิว อาร์ code อีกอันหนึ่งให้สแกนเข้าไปเช็คสถานะได้เลย ถ้าแจ้งไปเกิน เจ็ด วันแล้วยังไม่ได้รับค่าตอบแทน ก็ลองเข้าไปตามเรื่องดูได้
ดีจังค่ะ มีระบบติดตามให้ด้วย แต่มีข้อควรระวังนิดนึงใช่ไหมคะ เรื่องค่าตอบแทน
อ๋อ ใช่ครับ มีหมายเหตุไว้ว่า ถ้าเป็นการแจ้งปัญหาเรื่องลืมอีเมล หรือลืมรหัสผ่านล็อกอินเข้าระบบ อันนี้จะไม่เข้าข่ายการได้รับค่าตอบแทน สาม บาทนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องการช่วยเหลือด้านบัญชีผู้ใช้ไป
เข้าใจค่ะ ชัดเจนดี แล้วถ้า partner คนไหนฟังแล้วสนใจ อยากจะศึกษาเรื่อง Grab Navigation เพิ่มเติมล่ะคะ
เขาก็มีช่องทางให้ติดตามข่าวสารอยู่ครับ รู้สึกจะมี Facebook Page เฉพาะเลย แล้วก็มีพวก คิว อาร์ code หรือลิงก์ให้เข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมได้อีกครับ
เยี่ยมเลยค่ะ สรุปแล้ว Grab Navigation ก็คือระบบนำทางที่เอ่อไม่ใช่แค่ฝังมาในแอปเพื่อความสะดวกอย่างเดียว แต่หัวใจสำคัญคือการเป็นระบบที่มีชีวิตที่พัฒนาตัวเองได้ตลอดจากข้อมูล feedback ของผู้ใช้งานจริง
ใช่เลยครับ ซึ่งจุดนี้ก็น่าสนใจและนำไปสู่คำถามชวนคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า การที่ระบบแผนที่ดิจิทัลสมัยนี้ มันพึ่งพาข้อมูลแบบเรียลไทม์จากผู้ใช้จำนวนมากแบบนี้เนี่ย
ๆ ค่ะ
มันจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้า หรือเปลี่ยนความหมายของคำว่าความแม่นยำของแผนที่ไปมากน้อยแค่ไหน
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ เมื่อเทียบกับวิธีทำแผนที่แบบเดิมๆ ที่อาจจะใช้เวลาอัปเดตนานกว่า แต่ก็อาจจะมีกระบวนการตรวจสอบที่เป็นระบบระเบียบมากกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองพัฒนาการกันต่อไปครับว่าเทคโนโลยี crowdsourcing แบบนี้จะพาเราไปถึงจุดไหนกับเรื่องแผนที่ดิจิทัล